เอาละครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าช่อง นิวตอนเต้นน้องหนึ่ง ปิดไฟ ปิดไฟ ลมโคตรเย็นอ่ะ โคตรเย็นเลย ลม มองไม่เห็นทางแล้วเนี่ย เปิดไฟ เปิดแฟลช นี่ประมาณนี้ ดูดิ ว้าย เย็น ให้ดูมันไกลข้างๆ ฮ่า เย็น
Run.
ฮ่า เย็น เย็นเลย